สวัสดีครับ วันนี้เรามาทานอาหารเช้ากันครับ ทานกับกาแฟ มีข้าวเหนียวหมูทอด แล้วก็ มีตับทอด กินเป็นอาหารเช้าเล่นๆนะครับ ผลไม้ก็จะมีเงาะ อันนี้เจ้าประจำนะฮะ ขายถูกมาก แล้วข้าวเหนียวนิ่ม เอาไว้ถึงตอนเย็นก็ยังนิ่มเหมือนเดิม จัดไป อร่อย กาแฟร้อนๆครับ ไก่ทอดหาดใหญ่ก็อร่อยเนาะ ส่วนมาก คนภูเก็ตชอบกินอาหาร เช้าๆก็มีข้าวเหนียวหมูย่าง ข้าวเหนียวหมูทอด โจ๊กข้าวต้ม แล้วก็ติ่มซำ ข้าวเหนียวไก่ทอดนี่กินกับขนมจีนอาหารเช้านะจะเป็นขนมจีนส่วนมากขนมจีนภูเก็ตเนี่ย จะไม่เหมือนขนมจีนทางภาคอื่นๆคือเขาจะใส่เส้นนิดเดียวแต่ผักนี่เยอะมาก ผักเนี่ยประมาณสัก10 กว่าชนิดต้มลวกดิบ ผักพื้นบ้านผักที่เขาปลูกเอง อร่อยครับ ตับทอดครับ อร่อยครับ ช้างชอบข้าวเหนียวเจ้านี้นะ เอาไว้ถึงตอนเย็นเนี่ยก็ยังไม่แข็งเลยเขานึ่งดีมาก ขายไม่แพงด้วย20 บาท2 อย่างก็20 3 อย่างก็20สวรรค์ของคนอ้วน เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆกับขอบพระคุณนะครับ ดีใจเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกัน อย่างน้อยๆในโลกโซเชียลเนี่ย เราไม่เคยเห็นหน้ากันก็ยังเข้ามาดูกันมาทักกันมาส่งกำลังใจให้กัน ก็กราบขอบพระคุณครับ จัดไป อีกสักคำ กินเงาะกันครับ โล15 บาท บ๊ายบายนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สู้ๆนะครับ